ไม่อันนี้คุณครูจะถามว่า ก่อนที่คุณครูจะนำไปแช่น้ำสีจะเป็นแบบนี้เมื่อวันเวลาผ่านไป สีของใบไม้ ของพืชกลายเป็นสีอะไรคะ สีแดงได้มาจากไหน จากไหนคะลูก จากน้ำจากจากสีของน้ำถูกไหมสีของน้ำเป็นสีแดง เมื่อเรา พ่อพืชต้องกินน้ำกินสารอาหาร
สองสี่หกแปดแปดเส้น เสร็จแล้วให้ให้ให้มันวางได้แบบนี้ วางได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วครูก็จะมีไข่ให้คนละหนึ่งลูก
เตรียมปล่อย โยนขึ้นไปแล้วก็ปล่อยลูกหนึ่งสองสามเฮ้ยจ้า
จะได้ไหม ต้องรอมันสักแป๊บนึง
ไม่รอดไม่รอดเชื่อผม
ดูว่ารอดไหม
รอดรอดครูครับเอาโทรศัพท์ออกก่อนครับให้ปลอดภัยอะครับ
แล้วไหม โอ้ แสดงว่าครูฝนเป็น เสกเวทมนต์สำเร็จ
พอสี่มาจากไหน ต้องหนครับใช้หมึกจากน้ำมะนาวเดี๋ยวจะไปดูกันว่าหมึกล่องหนของนักเรียนจะเป็นยังไงให้น้องนัดไปเลยลูกเอาไปตากข้างในนะที่เราอ่านกันเมื่อกี้ สีอะไร สีน้ำตาลแล้วของหนูออกมาเป็นสีน้ำตาลไหม อ่านแล้วใช่ไหมคะ
เขียนแล้วค่ะ
แม่นักเรียนกันได้แล้วค่ะ
บีบค่ะลูกบีบปุ๊ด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 เลย
ต่อไปเดี๋ยวเรา โอ้ยเรามาดูลูกโป่งลอยไหมลูกโป่งนี้โป่งไหมใหญ่ไหม